หลังจากนี้จะมีคนไหว้กูไหมเนี่ย
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าทำงานกับ Office with Boss เออตอนนี้เอฟเฟกต์อ่ะ อ่ะ เยี่ยม เยี่ยมสำหรับทีมงานเราเนาะ ก็นอกจากจะเป็น edit แล้ว นอกจากจะมีทีมงานนู่นนี่นั่นแล้ว แน่นอนต้องรู้ว่าการใส่ Sound Effect สำคัญมาก ถ้าเกิดสมมติเกิด Sound Effect เกิดไม่ทำงานหาย เราไม่รู้จะทำยังไง เราก็เลยรู้สึกว่า เออ งั้นเราหาคอนเทนต์สนุกๆ มาให้น้องๆ ที่ออฟฟิศทำกันเหมือนเดิมดีกว่า แน่นอน Office with Boss คือการให้น้องๆ ได้สนุกสนานที่ผ่านมาสนุกสนานมากมายทุกตลอดเวลาแหละ เวลาอยู่ใน Office with Boss เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็จะให้น้องๆ ขึ้นมาทำเสียง Sound Effect กัน แล้วมาดูว่า เอ๊ะคนไหนจะทำเสียง Sound Effect ได้ดีไหมนะ ผมก็ต้องเตือนคนดูไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่อาจจะดูรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างปวดหัวบ้าง ก็ทนดูให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไง จะจะจะบ้าบอแค่ไหน ฟังรู้เรื่องบ้างแค่ไหน แต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ ก็หวังว่ามันจะ entertain อย่างที่รู้ๆกัน โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูกัน
สวัสดีค่ะ
พี่น้องนะคะ เป็น pr ค่ะ
ผักบุ้งนะคะเป็น เอ อี ค่ะ กุลนะคะเป็น เอช อาร์ ค่ะ พวกเราสามคนมาจากภาคใต้ค่ะ
สวัสดีค่ะ แบมค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมีค่ะ
สวัสดีครับดิวครับ สวัสดีครับผมนัตตี้ครับผม
สวัสดีครับผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับเปาครับผม
อ่ะมาค่ะ
ให้ทำเลยเหรอทำไมอ่ะ
งึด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 โอ้โห เสียงนี้ พี่ให้น้องก่อนเลย
โอ้
ขออีกทีพี่
ไก่ก็มา
ทำแล้ว
ไอ้เสียงไงเหรอดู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 ใครปล่อยหมูมาแถวนี้คะ
กี่ทีวะเมื่อกี้จังหวะ
ไม่ต้องเหมือนหรอกเอาแค่โทนได้
อ่า
ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว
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 ว้าวเฮ้ย ไม่ได้
ไม่ได้
ว้าวว้าวว้าว ไม่ได้รางวัลไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น ว้าวว้าว
ใครจะใหญ่กว่ากันวะ
ว้าว ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงก่อนเลย
อะไรกันวะ
แป๊บนึง
มึงเรียกอะไรอยู่ตอนเนี้ย
จำมันไม่ดีเลย
มึง เสียชื่อมากเลย
ยากอ่ะ เหมือนคนใกล้ตาย
มันเหมือนเสียง
เสียงเบรกรถอ่ะ
ไม่ได้ ไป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 ข้ามเลย ไม่ไหวจริง
ตึง
เนี่ยตอนนี้เหมือนแบบเรียนเปียโนอยู่อ่ะแบบกดคีย์มาแล้วต้องให้ตรงอ่ะ
ตึง
ตึง กูชอบ ตึง
มึงเป็นไรอ่ะ
เอามันมีวอลลุ่มไงมึงไม่ฟังเหรอ
เขาบอกมีลูกคอด้วยเนี่ยดูจากสองทีมที่แล้ว เมื่อกี้เขาทำร้องทำให้ได้ เอ้ยได้อยู่เลย
เฮ้ยมันไม่มี
เอา
มันต้องมีความสะท้อนด้วยดิ
อ๋อ
ลูกคอสิบแปดชั้น
โอ้ย มันยากนะ
เฮ้ยใครปล่อยผมแถวนี้เว้ย ใครฆ่ากันแถวนี้
เหมือนกูเพิ่งดูจูออนเสร็จอ่ะ เหมือนกูเพิ่งดูจูออนเสร็จเมื่อกี้
ขอขอน้ำให้เพื่อนหน่อยค่ะ
โอ้โห หนักกว่าหนักกว่า
ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้
แกวก
แวก
ได้
ไหวจังวะ แควก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะว่าไม่นี่น้ำลายเต็มหมดเลย เคลื่อนออก แกวก
อย่าขำกันดิ
แวก
ได้ได้
เสียง
ฟึฟัด
ฟิวฟัดฟัด
สะบัดแรงเหรอ
นี่คือ pr ที่ต้องไปพบสื่อ
หลังจากนี้จะมีคนไหว้กูไหมเนี่ย
แควกควักควัก
ไม่เสียงมันเร็วกว่านี้เว้ยมันแบบ ทำไมเขาแบบไม่หันหน้าได้วะ
กูหันอยู่คอ
แหวก
เอาตะทูนเอาตะทูนเอาตะทูน
แหวก แหวก
น่าเป็นไรอ่ะ
เอามันมีหางเสียง
กูทำมั่งดีกว่า บีบเสียงบีบเสียง
เออเสียงก็เล็กหน่อย
ไม่ได้นะ
เหมือนลูกแมวเพิ่งคลอด
ตึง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  ตึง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  ตุ้ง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  เออ
ตุ้ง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 
ตุ้ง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 
ตื้อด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 ื้อ
คนละโทนไงคนละโทน
ตุ้ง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  วิก
มึงมึงยืนเฉยๆมึงไม่ต้องขยับ
มันต้องยืมมันมาใช้แล้วพี่ มันเอ็กเซนมันไม่ได้เออ วิก ไอสัตว์เอ้ยท่ามาคุ้ม
เออ เอาไหม เวทตึง
เงี้ยว
ฟึดตึง
เวทตึง
โอ้โหย
มึงเคาะแก้วจบแล้ว
เอาเนี่ยเอาตู้ปลามาเคาะ
มึงบีบจมูกอีกแล้ว
กู กูพอยเท้า
มึงยืนตรงดิ
โอเคโอเค
มึงยืนตรงตรง
ปิ๊งมาจากไหนวะ
ต้องแหลมใช่ไหม
เออ
เอ้ย
คนละที
เสียงเสดิร์ด
เอาเหรอ นึกว่าลำโพงแตก
มันเหิน
นึกว่าลำโพงแตก
เอาไปเอาไป
เออ
เออ
เสียงทุ้มหน่อย
โห เออ
มันมีตึกกันนั่นเออ วับ
วับ
What?
วับ
วับ เฮ้ย
มึงดูดบ่อยหรือเปล่า พ่อเก่งเลย
โอเคหมดแล้ว
พี่บอลคะลองทำสิคะ
ทำอะไร ฮะ
ไหนลองบอส
เฮ้เฮ้ แป๊บนึงเมื่อกี้บอกกูว่าถ่ายปิดไม่ใช่เหรอ ฮะ
เริ่มจากเสียงแรก
มา โทษนะจริงๆอ่ะนั่งอยู่ตรงเนี้ยฟังอยู่สี่รอบแล้ว ยังคิดยังคิดในใจเลยดีนะกูไม่ได้ทำ
ได้ได้ได้
ได้เหรอ
เอาเสียงที่สอง
ได้เหรอ
ได้อยู่พี่ได้อยู่ข้างข้างบ้านนะข้างบ้านมีอะไรกันอ่ะ
เสียงที่สองเสียงที่สอง
อ่ะ โอ้ยเปามันทำได้ดีมาก ไม่ได้อะ มันทำยังไงของแม่งวะมันดูดบ่อยอ่ะมันคงดูดบ่อยแหละเออ
ดูดน้ำแหละ
ฮะดูดน้ำแหละเออ
เสียงสุดท้าย
มึงอ่านปากกูนะ หนึ่ง
สองสาม
เฮีย จดชื่อทุกคนในห้องนี้นะ